สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม กัน อ่ะ มาเริ่มต้นที่ยูโรนะครับ เมื่อวานนี้ปรากฏว่า Seller กลับเข้ามา Active ที่ Pre-Market Resistance เอาราคา Breakdown ลงมาใต้ Balance Area สาม วันนี้นะครับ แต่พอ Expand Range ลงไปสู่ด้านล่าง เราเจอ Buyer กลับเข้ามา Active ที่ Support Zone นี้ถึงแม้จะเล็กๆก็ตาม แต่โฮเอาไว้ได้นะครับ นั่นเป็นเหตุผลครับว่าเรามี directional bias ไว้ให้ เพราะถ้าดูดีๆ เราจะเห็นว่า medium time frame มันเป็น imbalance up อยู่ ถ้าราคา pullback ลึกมากพอสมควร มีโอกาสที่ buyer จะกลับเข้ามา active นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ในช่วง Asia Session ตลาดกลับเข้ามาเทรดอยู่ใน balance area เดิมแล้วครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า ตอนนี้เราจำเป็นต้องขยาย balance area ลงมาให้คลุม low ของเมื่อวานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่าราคามาเทรดอยู่ตรงกลาง balance area เป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เสี่ยง ทางที่ดีที่สุดคือรอ good trade location นะครับ โดยด้านบน good trade location เริ่มต้นตั้งแต่ initial resistance ขึ้นไปถึง balance area high ในขณะเดียวกันด้านล่าง good trade location ก็คือ balance area low หรือ initial support นั่นเอง ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถเบรกลงมาใต้ balance area สี่ วันนี้ได้ เนื่องจากว่า medium time frame ยังเป็น imbalance up อยู่ เพราะฉะนั้น support zone ด้านล่างๆ คาดหมายได้ว่า buyer จะกลับเข้ามา active นี่คือยูโร ซึ่งจะไม่เหมือนกับ pound dollar นะครับ เพราะว่า pound dollar เมื่อวานนี้พอเบรกแล้วเบรกเลยนะครับ เบรกลงมาใต้ balancing สี่ วันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตอน real time เราจะเห็นได้ว่า seller active แล้วก็ control market ตลาด expand range ลงไปได้ดีมากพอสมควรลงไปถึง target หลักเลยรวดเดียวนะครับที่ area breakout เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ short term ต้องเปลี่ยนนะครับ จาก balance phase ไปเป็น imbalance down ซึ่งถ้าเราสังเกตดูให้ดี เราจะเห็นว่า สอง time frame นี้ ระหว่าง short term กับ medium term มัน conflict กันอยู่ มันขัดแย้งกันอยู่ ซึ่งซึ่งแบบนี้เทรดไม่ง่ายนะครับ เพราะเรารู้ว่ามี buyer รออยู่บริเวณนี้ area breakout แล้วเราก็รู้อีกว่ามี seller short term seller รออยู่ที่ resistance zone ด้านบนบน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ เมื่อราคาวิ่งไปสู่ support หรือว่า resistance มันจะต้องมี reaction เกือบทุกๆโซนนะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่าง initial support และ สองแปดสี่เก้าศูนย์ ยังเป็น area ที่สำคัญอยู่ ถ้าการ short ลงมารอบนี้เป็น stronger seller กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่ง เราจำเป็นต้องเห็นราคาเบรกสองแปดสี่เก้าศูนย์ ลงไปให้ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเบรกลงไปไม่ได้ ก็ยังมีสิทธิ์ที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active นะครับที่บริเวณนี้ แล้วถ้าราคา back up กลับขึ้นด้านบน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ area breakdown นี้ เราก็น่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active ตอน first test ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ในขณะที่ทองคำนะครับ เมื่อวานนี้ถึงแม้ว่าราคานั้นจะกลับขึ้นมา test medium time frame high นะครับ ซึ่งเป็น area ที่สำคัญ แต่ขอให้สังเกตดูให้ดีเมื่อวานนี้ range แคบมาก ๆ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าราคาจะขึ้นมาสู่ medium time frame high ก็ตาม แต่ stronger seller เขาไม่ได้สนใจ เขาไม่ได้เทรดนะครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะดู reaction ก่อน หรือเขาอาจจะรอข่าวในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้มีข่าวสำคัญในระดับหนึ่งของตลาด ยู เอส นั่นก็คือ jobless claim ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรนะครับ เมื่อเมื่อวานนี้เราไม่เห็น seller กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้น Asia Session เราจึงเห็น buyer กลับเข้ามา active แทน แต่ก็อย่างที่เห็นถึงแม้จะพยายามเบรกขึ้นไปเหนือ medium time frame high แต่เบรกไม่ได้เห็นไหมครับ back กลับลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นที่นี่ บริเวณ initial resistance zone นะครับ ข้างบนรวมถึง หนึ่งเก้าแปดหก ยังเป็น area ที่สำคัญอยู่นะครับตราบใดที่ยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ เวลาเบรกต้องชัดนะครับว่าเบรก เช่น เราควรจะเห็น wide range bar ตอนที่มันเบรก ถ้าไม่ชัดแบบนั้นเนี่ย มันมีโอกาสอยู่ที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active แล้วถ้าจะเขาจะกลับเข้ามา active ที่นี่ บริเวณนี้เป็น good trade location นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูบริเวณ medium time frame high นี้นะครับ รวมถึง initial resistance zone ว่าราคาจะกลับขึ้นไปได้ไหม ถ้าไม่ได้ยังมีโอกาสอยู่ที่ seller จะกลับเข้ามา active นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ buyer กลับเข้ามา active ที่ yesterday V P O C เอาราคา expand range ขึ้นไปสู่ resistance zone สามห้าสองศูนย์แปด ถึง สามห้าสองหกห้า จากนั้น seller กลับเข้ามา active นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ด้วยความที่เราเห็น seller active ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตั้งแต่ breakout ขึ้นมาเนี่ย seller active ชัดเจนรอบนี้เป็นรอบแรก แล้วด้วยความเป็นจริงที่ว่าที่นี่นะครับที่ initial resistance zone รวมถึง resistance zone นี้ด้วย สามห้าสี่สี่ห้า ถึง สามห้าห้าหนึ่งสอง เป็น major resistance zone ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะมี bullish multiple time frame alignment นั่นก็คือเป็น imbalance up ทั้ง สาม time frame ก็ตาม แต่เมื่อราคาขึ้นมาใกล้กับ major resistance zone มากพอแล้วเนี่ย การเทรด long side ก็ต้องระมัดระวังไม่ควรเทรด aggressive เกินไปนะครับ ทางที่ดีเราควรรอราคา pullback ลงไปดีกว่า จากนั้นค่อยหา long trade setup ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ตราบใดที่เรายังมี bullish multiple time frame alignment อยู่ ราคายังไม่เบรกลงไปใต้ สามสี่เก้าศูนย์หก การ short จะยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่เบรกลงไปใต้ สามสี่เก้าศูนย์หก ได้ short setup ถึงจะมีเหตุผลมากพอนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ